สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องก็มีเลขเด็ด จับคู่ล่างระยะสั้นนะครับมาฝาก ก่อนที่จะไปดูตัวเลข และวิธีการคำนวณก็ มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เป็นการรวมสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับสำหรับ งวดที่ผ่านมา หลุด ไปหลายสูตรนะครับ หลุดไปหลายสูตรก็เลย นี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าแค่ สองสูตรนะครับ ก็เลย ดึงมาแค่สองสูตร แล้วมาเพิ่มสูตรใหม่นะครับ ที่ยังเดินอยู่นะครับ ย้อนมาดูงวดที่ออก หนึ่งหกนะครับ สูตรคำนวณตามนี้นะครับ แคปไว้ได้เลยนะครับมีทั้งหมด ห้าสูตรนะครับ สูตรเก่าก็จะมี สูตรที่ สองกับสูตรที่สามนะครับ สำหรับงวดนี้ ชนกันที่ เลขหนึ่งสี่ศูนย์นะครับก็ยึดเลขหนึ่งเป็นหลักนะครับ เน้นจับคู่ไปที่สูตรที่หนึ่ง กับสูตร ที่สี่นะครับ สูตรนี้ชนเลขหนึ่งเยอะก็หนึ่งเป็นหลัก สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับหกสูตรที่สี่ได้หกกับเก้า จับคู่ก็จะได้หนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะครับเข้าหนึ่งหกนะครับ มา มาเต็มๆตรงๆเลยนะครับหนึ่งหก เป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ต่อมางวด ที่สองนะครับ ชนกันที่เลขหก สี่สูตรเพราะฉะนั้นก็จะยึดที่เลขหกเป็นหลักนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งหก สูตรที่สองได้สองห้าสูตรนี้ ไม่ชนกับใครเลยนะครับจับคู่หกสองหกห้า เลขที่ออก หกสองมาตรงๆเต็มๆเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ ทั้งห้าสูตรชนกันที่ หนึ่ง หนึ่งทั้งห้าสูตรเลยนะครับ เน้นไปที่สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่ เมื่อจับคู่ก็จะได้หนึ่ง แปด หนึ่งหนึ่งนะครับ เลขที่ออกหนึ่งหนึ่ง สูตรนี้ก็เข้านะครับงวดนี้ มาดูงวดต่อมานะครับ ทั้งสี่สูตรชนกันที่เลขหกก็ยึดเลขหกเป็นหลักนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่จับคู่กันก็จะเป็นหกสี่กับหกเจ็ด เลขที่ออก หกเจ็ดนะครับ เป็นงวดที่สี่นะครับ มาดูงวดที่ห้านะครับ งวดที่ห้าเลขที่ชนกันชนที่เลขเก้าสามสูตรนะครับ ก็ยึดที่เลขเก้าเป็นหลักเลยนะครับ สูตรนี้ มาจับคู่สูตรที่หนึ่งกับสูตร ที่สี่ก็จะได้เก้าหนึ่งเก้าแปดนะครับ เลขที่ออกงวดนี้ออก เก้าหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่ผ่านมาที่ออกสี่หกนะครับ ทั้งสี่สูตรนะครับสูตรที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าชนกันที่เลขสี่ เพราะฉะนั้นก็จะยึดเลขสี่เป็นหลักนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ จับคู่ก็จะได้สี่หกกับสี่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกก็สี่หก ตรงๆเลยนะครับ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับงวด วันที่หนึ่ง กัน หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะครับ มาดูกันว่า ทั้งห้าสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง เล็กไปไหมครับเดี๋ยวขยายเพิ่มนิดนึง โอ้มาแรงไปนิด หยุดไม่อยู่เวิร์บ มาดูกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งหลักแสนนะครับหลักแสน หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกเจ็ด ได้สิบเป็นเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง สูตรนี้ ได้หนึ่งนะครับ บวกไปอีกห้าแต้มนะครับ ก็จะเป็นเลข หกนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับหก มาดูสูตร ที่สองกันนะครับ สูตรที่สองเป็นสูตรเก่าที่ยังเดินดีอยู่นะครับ หลักสิบบนบวกกันสามครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง โอ้ แอดก็ตาลายนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ ขีดขีดเองตาลายเองนะครับต้องขออภัย หนึ่งบวกกันสามครั้งก็เป็นสามนะครับสามบวกหกก็เป็นเก้านะครับ สูตรที่สองตัวนี้ได้เลขเก้านะครับ เก้าบวกไปอีกหนึ่งแต้ม ก็เป็นศูนย์นะครับ บวกไปอีกหนึ่งแต้ม ก็เป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเลขเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ งวดก่อนได้สองสามสี่นะครับ งวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งเป็นสูตรเก่านะครับ มาดูสูตรที่สามนะครับ ที่ยังเดินต่อเนื่อง กันดีอยู่นะครับ งวดที่แล้วก็เห็นผ่านตานะครับ สูตรนี้ หลักหน่วยสามตัวครั้งที่สามบวกเก้าคงที่นะครับ เก้าบวกสี่ก็ได้สามนะครับ สามบวก สอง บวกสองก็จะเป็นห้านะครับ บวกหนึ่ง ก็จะเป็นหกนะครับ สูตรที่สามได้สามห้าหก เริ่มมีตัวชนแล้วนะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่สูตรนี้ จะนำไปจับคู่กับสูตรที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสองคู่นี้ จับคู่กันนะครับ สูตรที่สี่ ขีดไว้ไม่ครบนะครับ หลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งบวกเจ็ด เป็นแปด แปดบวกหนึ่ง เป็นเก้านะครับ สูตรนี้ บวกสามคงที่นะครับบวกสามนะครับ อ๋อไม่ใช่บวกสาม เก้าบวกสามก็เป็น สองนะครับ เริ่มดึกมาก็เริ่มตาลายนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ ห้านะครับสูตรที่ห้า หลักแสน บวกกันสามครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อย บนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ สาม สามเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ สูตรนี้ x บวกสี่นะครับ พอบวก นะ เริ่มสับสน บวกห้านะครับก็เป็นสี่ ตัวนี้ก็ตัวเล็กๆเลข บวกห้านะครับ ตาลายง่วงนอนก็ตาลายแล้วครับ สูตรนี้ x บวกห้า เก้าบวกห้าได้สี่ถูกนะครับ ตรวจตรวจสอบแล้ว สูตรที่หนึ่ง x บวกห้า สูตรที่สอง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง สูตรที่สาม x บวกสองบวกหนึ่ง สูตรที่สี่ x บวกสาม สูตรที่ห้า x บวกห้าโอเคนะครับถูกต้องนะครับ มาดูตัวชนนะครับ งวดนี้ ชนหนึ่งสองตัว ชนหก ชนเก้าสามตัวนี่ครับตัวที่เน้นก็คือจะเป็นเลขเก้านะครับ ชนที่เลขเก้านะครับ เพราะฉะนั้น ชุดนี้ ยึดที่เลข เก้านะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่งกับหก สูตรที่สองได้เก้ากับสองนะครับ สูตรนี้เอาชนเก้าไปแล้วนะครับก็จะเหลือสูตรที่หนึ่ง ก็จะเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าหกนะครับ หนึ่งอยู่ในสูตรที่มีเลขเก้าเพราะฉะนั้น ตัวที่เน้นก็คือเก้าหกนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เก้าสามตัว หกสองตัวนะครับ จับคู่ เก้าหก กับเก้าหนึ่งนะครับ สูตร ทั้งห้าสูตรนี้นะครับ จะมาหรือไม่มาก็ต้องไปรอลุ้น ในวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ถ้า ท่านใดที่ชื่นชอบการวัดดวง กับสูตรน้อยชุดก็ลองเอาไป วัดดวงดูนะครับ เลือกซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เพื่อ ฟุกฟุกในระยะสั้นๆนะครับ สูตรนี้เจ็ดงวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ เน้นไปที่เก้าหกนะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านนะครับ สูตรนี้อาจจะไปติดดับในสูตรหลักที่ว่าดับแม่นๆเด่นๆนะครับ ดับ สูตรอาจารย์ที่แม่นๆก็ หลายท่านก็จะดับเก้า ดับหกแล้วก็ดับสี่นะครับ ซึ่งมันอยู่ในทั้งห้าสูตรนี้เลยนะครับ ดับเก้าดับหกดับสี่ ดับสอง มันจะเหลือเลขศูนย์หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ถ้าดับ เก้าดับหกดับสี่ดับสอง เลข ที่เหลือชนกันก็คือเลขหนึ่ง หลุดรอดไปก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แถมให้นะครับศูนย์หนึ่ง เลือกเลือกได้ตามใจชอบนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ทราบว่า หวยจะออกตัวไหนนะครับ ชุดนี้ลงไว้ให้ วัดดวง งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ขอขอให้ ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะครับ ท่านที่ชอบก็นำไปใช้ ขัดใจก็มองผ่านนะครับ เพราะว่าชุดนี้ แอดเองก็มองว่า ติดดับเยอะหลายตัวนะครับ แต่ ว่าไปตามสูตรนะครับ หกงวดที่ผ่านมาเดินดีมากนะครับ ก็เลยนำมาลงให้ชมกันนะครับ สูตรเก่าที่ลงให้เคยเคยลงให้ก็จะมี สองสูตรนี้นะครับ สูตรที่สองกับสูตรที่สามนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งกับสามห้าหก สองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ ถ้าจับคู่ แอดเน้นไปที่เก้าหกตัวเดียว วัดดวงกันไปเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณ แล้วก็หา ทีเด็ดมาลงให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ